การเก็บบรอกโคลีในญี่ปุ่น สวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อเอิญ เป็นคนไทยที่ทำงานอยู่ในฮอกไกโดนะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูถึงสวนบรอกโคลีกันเลย ว่าเขาเก็บเกี่ยวบรอกโคลีกันยังไง ถ้าใครได้ติดตามกันมาสักพักน่าจะจำกันได้นะคะ ว่าก่อนหน้านี้เราเคยพาพี่ๆคนไทย 3 คนมาช่วยเกษตรกรปลูกบรอกโคลีด้วย นั่นก็คือที่สวนแห่งนี้เลยค่ะ แต่ถ้าใครเพิ่งมาติดตามแล้วไม่รู้ว่าเขาปลูกบรอกโคลียังไง ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของเราได้นะคะ มาเล่าเรื่องการเก็บบรอกโคลีกันต่อดีกว่า นี่ก็คือหัวบรอกโคลีตอนที่มันอยู่ในต้นค่ะ มันจะอยู่ตรงกลางของต้น รายล้อมไปด้วยใบสีเขียวแบบนี้ บรอกโคลีที่ดีจะต้องมีหัวเป็นพุ่มสวย สีเขียวเสมอกันหมดทั้งหัว แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกหัวมันจะดีหมดนะคะ บรอกโคลีที่กลายพันธุ์ก็มี หน้าตามันก็จะประหลาดๆแบบนี้ เรายังสามารถทานได้ แต่ว่าไม่สามารถนำไปขายได้ค่ะ เพราะว่าผิดมาตรฐาน นี่ก็คืออุปกรณ์ที่เราจะใช้เก็บบรอกโคลี มันจะเป็นมีด และอีกด้านหนึ่งก็จะมีเหล็กที่เป็นวงๆแบบนี้ วิธีการก็คือเราจะนำเหล็กวงๆนั้นไปทาบกับหัวบรอกโคลีก่อน ถ้าขนาดหัวของบรอกโคลีใหญ่หรือว่าเท่ากับวงเหล็กนี้ก็สามารถเก็บเกี่ยวได้เลย พอตัดขึ้นมาได้แล้วก็ให้เราใช้มีดสะกิดเอากิ่งที่ไม่จำเป็นออก แล้วก็ใช้มีดตัดใบมันออกไป สิ่งที่ต้องระวังก็คืออย่าให้มีดเราไปโดนหัวบรอกโคลีนะคะ ไม่งั้นสินค้าก็จะเสียหายแล้วก็ขายไม่ได้ ตัดก้านออกเล็กน้อย เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ บ้านนี้เขาทำกัน 2 คนสามีภรรยานะคะ คุณลุงคนนี้ชื่อว่าคุณลุงมาชิมะ คุณมาชิมะเป็นเกษตรกรที่ขยันมาก บ้านนี้เขาปลูกกันทั้งหมด 3 อย่าง นั่นก็คือข้าว บรอกโคลี แล้วก็มะเขือเทศจิ๋ว แถมคุณมาชิมะยังเป็นนักการเมืองท้องถิ่นอีกด้วยค่ะ แต่แกเป็นคนตลกแล้วก็ขี้เล่นมากๆ เวลาเราขอแกมาดูการเกษตรทีไรแกก็ยินดี แล้วก็พามาดูเองถึงที่ทุกครั้งแบบนี้ เล่าเรื่องการเก็บบรอกโคลีกันต่อ หลังจากที่เราตัดแต่งหัวบรอกโคลีเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำมันมาวางไว้ในตะกร้าแบบนี้ค่ะ แล้วเขาก็กำหนดจำนวนเอาไว้แล้วนะคะ ว่า 1 ลังเนี่ยจะใส่ได้ทั้งหมดกี่หัว นั่นก็คือเขาจะใส่ไว้ทั้งหมด 16 หัวค่ะ แบ่งออกเป็นบรอกโคลี 4 แถว แถวละ 4 หัวนั่นเอง แล้วทุกคนรู้ไหมคะว่าเกษตรกรที่นี่เขาจะต้องตื่นมาเก็บบรอกโคลีกันตั้งแต่ตี 4 เลย และจะเก็บช้าสุดไม่เกิน 10 โมง เพราะว่านี่เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการเก็บบรอกโคลี นั่นก็คือช่วงที่ดอกบรอกโคลียังไม่บาน มันจะทำให้บรอกโคลีของเราคงความสดไว้ได้นานยิ่งขึ้น พอตะกร้าใส่บรอกโคลีของเราเต็มแล้ว ก็ให้ไปเอาตะกร้าเปล่ามาใส่ใหม่ ก็ตัดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าบรอกโคลีที่เราสามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วในวันนี้จะหมดไป ถือว่าเป็นงานที่ไม่ได้ยาก แต่ว่าต้องใช้ความละเอียดพอสมควรเลยค่ะ แล้วมีดนี้มันคมมากๆเลยนะคะ ถ้าไม่ระวังให้ดีเนี่ยอาจจะตัดมือเราเอาได้นะ ส่วนบรอกโคลีที่ไม่โตมากพอก็ไม่ต้องสนใจมันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเก็บเรื่อยๆเลย อย่างนี้คือตัวอย่าง หัวทางซ้ายก็คือหัวที่ยังเก็บไม่ได้ ส่วนหัวทางขวาก็คือหัวที่เก็บได้แล้ว อันนี้มันห่างกันแค่วันเดียวเองค่ะ และอย่างที่เราเคยบอกเสมอนะคะ ว่าเมืองชิปูเบสึที่เราอยู่นี้มีของดีประจำเมืองก็คือบรอกโคลี เพราะฉะนั้นเกษตรกรทุกคนที่ปลูกบรอกโคลีนี้ก็จะได้รับเงินสนับสนุนจากทางเมืองค่ะ และเงินช่วยเหลือนี้จะเอาไปเป็นส่วนลดของต้นกล้าบรอกโคลีเวลาที่เกษตรกรซื้อมาปลูกนั่นเอง ทางเมืองบอกว่าถึงเขาจะช่วยไม่ได้มาก แต่เขาบอกว่าอย่างน้อยก็อยากให้เงินส่วนลดตรงนี้ไปช่วยเป็นค่าปุ๋ยให้กับเกษตรกรค่ะ และหลังจากที่เก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้ว เกษตรกรก็จะต้องนำบรอกโคลีเหล่านี้ไปส่งขายให้กับโรงงานคัดแยกบรอกโคลีอีกทีนึง นี่เราไปดูเขาตัดบรอกโคลีเฉยๆ เขาก็ให้บรอกโคลีเรากลับมากินที่บ้านด้วย หัวเบ้อเร่อเลยค่ะ บอกแล้วว่าคนฮอกไกโดอ่ะใจดีที่สุดเลย นี่ก็คือภาพรวมๆทั้งหมดของสวนบรอกโคลีของคุณมาชิมะค่ะ ส่วนถ้าใครสนใจดูการทำงานของโรงงานคัดแยกบรอกโคลีก็ฝากติดตาม EP ต่อไปนะคะ วันนี้พามาดูแค่นี้ค่ะ ไปแล้ว